สวัสดีค่ะ วันนี้รายการเที่ยวทิปแต่ไม่ทิปพาคุณมาอยู่ที่อาคารสมเด็จพระนเรศวร
All the words I said were wrong. They don't mean nothing to you. All we had to do is touch, and there's no nothing better.
อาคารองค์สมเด็จพระนเรศวรหรือที่นิสิตมนจะรู้จักกันดีในชื่อหอประชุมใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีการเปิดใช้ตั้งแต่ปีพศ 2560 แล้ว แต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงของการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเรื่อยมา แต่ว่าในปัจจุบันนะคะ ที่นี่กำลังจะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ซึ่งที่นี่จะมีที่ไหนให้น่าเที่ยวให้น่าติดตามบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Let's go!
Where is your wings? Tremble lips and blurry eyes and
ที่นี่นะคะในช่วงเย็นจะเห็นแสงดวงอาทิตย์ตกสวยมาก หลายคนก็จะชอบมาวิ่งออกกำลังกายที่นี่ นอกจากการวิ่งแล้วกิจกรรมที่เราจะเห็นได้จากที่นี่คือการมาเล่นสเก็ตบอร์ดและเซิร์ฟบอร์ดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นจุดรวมพลของเหล่านักเล่นเซิร์ฟสเก็ตเลยค่ะ ส่วนทางด้านหน้าอาคารจะมีดอกไม้สวยๆเยอะมาก ใครที่ชอบถ่ายรูปกับดอกไม้ห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ
La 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 la. That I wanna say is people my big words.
และจุดเด่นที่น่าสนใจของอาคารนี้ก็คือลานน้ำพุค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีการเปิดน้ำพุให้ชมนะคะ จะเปิดเป็นบางครั้งเท่านั้น เช่นตามเวลามีงานกิจกรรมของมหาวิทยาลัย แต่ถึงช่วงนี้จะยังไม่เปิดน้ำพุให้ชม ก็สามารถมานั่งเล่นชิลๆได้ แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่นี่น่าสนใจกันหรือเปล่าสำหรับใครที่ตอนนี้ยังอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็รู้สึกเบื่อกับการอยู่หอเนี่ยก็สามารถชวนเพื่อนๆเนี่ยมาถ่ายรูปยามเย็นสวยๆได้ที่นี่ หรือว่าจะมาออกกำลังกายก็ได้บรรยากาศที่ดีไม่น้อยเลยค่ะ สำหรับวันนี้รายการเที่ยวทิปแต่ไม่ทิปก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันในทริปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย